พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
อากาศร้อนๆแบบบ้านเรานะครับ ถ้าได้ม็อกเทลสดชื่นสดชื่นนะครับ ดีเลยทีเดียวครับ วันนี้พลจะทำ Virgin Mojito นะครับ หรือโมฮิโต้ในรูปแบบที่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับ เสิร์ฟมากับเยลลี่ทับทิมครับ เริ่มต้นจากส่วนประกอบของเยลลี่ทับทิมก่อนนะครับ วันนี้พลใช้คาราจีแนนนะครับเขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนเยลลี่ครับ แต่เซตตัวได้ง่ายกว่า ลักษณะการทำงานของเขาเนี่ยเมื่อผสมกับของเหลวแล้วต้องตั้งไฟให้เดือดครับ หลังจากนั้นก็จะเซตตัวได้ที่อุณหภูมิห้องครับ เราใส่ผงคาราจีแนนกับน้ำตาลลงไปในหม้อก่อนนะครับเขย่าเบาๆเพื่อให้ผงคาราจีแนนไม่จับตัวเป็นก้อนครับ หลังจากนั้นน้ำสะอาดครับอันนี้เป็นน้ำทับทิมนะครับ เวลาที่พลคั้นน้ำทับทิมก็จะแกะเป็นเมล็ดนะครับ ห่อด้วยผ้าขาวบางแล้วค่อยคั้นออกมา ก็จะสีแตกต่างกันไป ทับทิมก็จะมีสีที่เป็นแดงอ่อนๆนะครับ จนสีเข้มเลย วันนี้ของพลจะสีอ่อนเล็กน้อยนะครับ ใส่ลงไปครับ เพิ่มเติมนะครับด้วยรสชาติของส้ม จะบอกว่าส้มเข้ากับอะไรก็ได้ โดยเฉพาะซันควิกขวดนี้นะครับ น้ำรสส้มชนิดเข้มข้นของซันควิกนะครับ ข้อดีของเขาก็คือว่าไม่ได้อร่อยอย่างเดียว เพราะว่ายังมีคุณค่าจากวิตามินซีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปนะครับ ใช้ทั้งหมด 55 กรัมครับ ความดีงามของซันควิกนะครับ ก็คือเขาเป็นน้ำผลไม้ชนิดเข้มข้น ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเจือจางได้ตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการเลย อย่างถ้าเผื่อพลทำเป็นน้ำดื่ม ก็อาจจะเจือจางกับน้ำสะอาดเยอะนิดนึง วันนี้เราทำเป็นเยลลี่นะครับ ก็อาจจะให้มีรสชาติที่หวานกว่าน้ำดื่มเล็กน้อยนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วตั้งไฟครับ สีแดงของน้ำทับทิมนะครับ เมื่อมาเจอกับสีส้มนะครับ ก็จะได้สีออกเป็นสีแสดนะครับ หลังจากที่ส่วนผสมของเราเดือดนะครับ เราคนต่อ1นาทีครับ เอาละครับ ใช้ได้แล้วครับ เพื่อนๆนะครับ สามารถเทส่วนผสมเยลลี่นะครับใส่ในแก้วเลยก็ได้ ถ้าเปิดใส่ในแก้วเขาก็จะเป็นลักษณะเยลลี่ที่อยู่บริเวณก้นแก้วนะครับ หรือจะใส่ในพิมพ์อะไรก่อนก็ได้นะครับ และหลังจากนั้นเราค่อยหั่นให้เป็นเต๋าๆชิ้นๆได้เช่นเดียวกันครับ วันนี้นะครับพลขอนำใส่ลงในพิมพ์นะครับ และนำไปแช่เย็นครับ กรองนะครับ การกรองก็เป็นการช่วยตัดฟองของเขานะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยคาราจีแนนเขาเซตตัวได้ที่อุณหภูมิห้องเลย แต่เมนูนี้เดี๋ยวเราจะเสิร์ฟเป็นเมนูเย็นนะครับ เสิร์ฟกับน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นเราจะช่วยเขารักษาอุณหภูมิห้องนะครับ โดยการที่หลังจากเยลลี่เย็นลงที่อุณหภูมิห้องแล้วนะครับ เราจะนำไปแช่เย็นครับ ข้อดีของคาราจีแนนเนี่ยครับเขาเซตตัวได้ที่อุณหภูมิห้องนะครับ และเวลาที่เราเอาออกเนี่ยครับเขาจะไม่ติดพิมพ์ แค่เราสะกิดให้อากาศเข้าไปนิดนึง ก็หลุดออกจากพิมพ์ได้อย่างง่ายๆเลยครับ หั่นนะครับให้เป็นเต๋าๆ หรือเพื่อนๆอยากทำเป็นรูปแบบไหนก็ได้นะครับ ส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียม Virgin Mojito กัน ปกติแล้วนะครับโมฮิโต้ก็จะมีมะนาวนะครับเป็นหลักแล้วก็จะมีใบสะระแหน่มีเหล้ารัมแต่วันนี้เราทำเป็น Virgin นะครับไม่มีเหล้าครับนี่นะฮะเราหั่นมะนาวเป็นเต๋าๆนะครับส่วนของที่มีเมล็ดก็หั่นตรงเมล็ดออกนะครับเสน่ห์ของเขาเนี่ยก็คือการนำมะนาวนะครับไปบดนะครับโดยใช้เครื่องมือที่คล้ายๆ rolling pin นะครับที่นวดแป้งอันเล็กๆการนวดลงไปที่มะนาวเนี่ยครับจะทำให้เขาไปโดนกับผิวของมะนาวนะครับซึ่งตัวผิวของมะนาวก็จะมีน้ำมันหอมระเหยน้ำมันหอมระเหยของเขาเนี่ยครับจะออกมานั่นคือเสน่ห์ของโมฮิโต้นะครับเอาละครับเราเตรียมเครื่องของเราพร้อมแล้วนะครับ เราใช้แก้วที่หนาๆนะครับแล้วอย่าใช้แก้วที่มีขานะครับเพราะว่าฐานของเขาต้องมั่นคงพอสมควรเด็ดใบสะระแหน่ลงไปนะครับสิ่งที่จะทำให้น้ำมันหอมระเหยออกมานะครับก็คือเราจะใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยนะครับบดครับผมอุปกรณ์ตัวนี้เขาเรียกว่า muddler นะครับการบดนะครับก็คือการให้เกล็ดน้ำตาลเนี่ยเขาไปถูกับใบสะระแหน่นะครับแล้วก็มะนาวเราใส่น้ำตาลลงไปไม่เยอะนะครับเพราะว่าเราอยากจะเพิ่มรสส้มนะครับลงไปด้วยครับใส่ลงไปอีกเล็กน้อยนะครับความหวานเนี่ยอยู่ที่เรากำหนดเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือเครื่องดื่มรสชาติสดชื่นหลากเนื้อสัมผัสได้แรงบันดาลใจมาจากโมฮิโต้นะครับเครื่องดื่มตัวนี้มีชื่อว่า Virgin Mojito กับเยลลี่ทับทิมครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ